ใส่หาอันกับแก้มไหม
โอ้ย
ใส่เสียนกับเขานี่จาน
โอ้
เอาลาบมาแกะเอาลาบมาแกะ
lightkira Channel
สวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมมุ้งมิ้งกิงกล่องแก้วน่ารักเหมือน Minecraft แล้วก็ Roblox ที่น้องขอกันมาครับอย่าง Phasmophobia คนจ้วดผีสนะเว้ยมาวันนี้ครับวันนี้เรามีการสลับตำแหน่งเปลี่ยนตี้กันนิดนึงครับวันนี้มีผมครับเทพพี่ลุงหนึ่งนะครับแล้วก็มีเทพแซมนะครับและวิสเกอร์เทพฟุกนะครับฟุกนะครับแล้วก็นี่สมาชิกใหม่ของแฮกคอทีมเรานะฮะก็คือน้องปังมาคุปังนะครับสาวสวยน่ารักของเรานะครับวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่เสียเวลาพูดคุยเราไปลุยกันเลย ไว้
เคนเน็ตไว้
เคนเน็ต เคนเน็ตไปเคนเน็ต
ไม่ใช่เคนเน็ตไลท์นะเคนเน็ตไว้
คเน็ตไว้อโลนอีกแล้วแหละ
ไว้
โอ้โหโคตรน่ากลัว
อ้าวไม่ได้เอากล้องติดหัวมาบ่
บอ
บอ
ไม่ได้ซื้อมา
เฮ้ยจะไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ไปโอเค
เออไม่จำเป็นเราเซียนแล้ว
เสียแล้วถ้าจะใช้ต้องใช้ professional
ขอแค่มีกล้องตั้งกับ tripod นี่เป็นอะไรที่ god แล้วนะจริง
โอเคโอเคได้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  อ่ะเปิดไฟเปิดไฟ คือเปิดไฟฉายป่ะ
เอ้าเปิดได้มันดันประตูมันเปิดทั้งหน้า มันดันไปทั้งหน้าเลยเนาะดูดิ โอ้ย
เอา
หนูขอโทษ
พี่แซ มมีเทอร์โมมิเตอร์ใช่ปะโอเคผมดูชั้น2ให้ ห้องขี้นี่เคยมีวีรกรรม อ่ะเช็คห้องขี้ก่อนเลย ผีบ้านนี้
ๆอืม
ชอบอยู่ที่หอมๆ
เออชอบอยู่ห้องเล็กๆอ่ะถ้าเป็นฟาร์มเฮาส์อ่ะ
เอาฝุ่นจากเตาทุกวัน
เออ ใช่ไหม
มันไม่ค่อยอยู่ทางเดินนะปกติเจอแต่เป็นห้องนะ
พี่ฟุก
<laughs>
พี่ฟุกล็อกประตูใส่หนูทำไม
ไม่ได้ล็อกประตู
อะไรกันวะเนี่ย
เอา
หนูออกไม่ได้มันเปิดยังไงอะ
ห้องครัว
มันดึงเข้าตัวประตูมันดึงเข้าตัว
มันอยู่ห้องครัว
พี่เจอกระดูก
เทพรู้มันอยู่ห้องครัว
โอเคพี่เจอกระดูกชั้
กระดูกอยู่ไหนเนี่ย
น2ห้องไฟอ่ะห้องเปิดสวิตช์ไฟอ่ะจะได้ว่าห้องใต้หลังคา
โอเคโอเคชั้นสองห้องไฟ
ไหนอะพี่ตอนไหนวะ
มา
โถ
ที่ไหนวะ
ถ่ายรูป
โอ้นี่ไง 8 องศา
กระดูก
ใช่ใช่ห้องนี้เลยห้องนี้แหละห้องนี้ทั้งห้องเมื่อกี้
10โอเคห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เนี่ยเมื่อกี้มันยืนอยู่กับผมเนี่ยมันยืนอยู่ตรงผมเลยแล้วมันก็ถือขวานไล่ผมอะ
เฮ้ย โอ้ตกใจโทษทีโทษที
อ๋อนี่ไงเจอละ
มันโยนของนี่มันโยนของ
ใช่
อ่าเก็บกระดูกเก็บกระดูก
โอเคเจอละ เปิดไฟไม่เปิดไฟก่อนเซตอุปกรณ์ก่อน
เก็บยังไงอะ
เก็บเลยกด E กด E
เฮ้ย
กด E
เก็บไม่ได้
กด E ที่กระดูกเก็บได้
เก็บไม่ได้
เก็บได้
พี่ไปเท่าไหร่พี่แตม
เก็บ
ก็หนู
สาม
เลย
เก็บไม่ได้อ่ะ
สามสาม
เดี๋ยวมันเดิน
เออนั่นแหละเก็บแล้ว
มันโยนของอีกแล้วว่ะ ผมหามุมก่อนนะหามุมบางกัน
นั่นแหละใครเก็บกระดูกคนนั้นผีมันจะตามล่า
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ครับปิดประตูนี้เลยประตูนี้ไม่จำเป็นแล้วปิดเลย ผมจะวางไว้บนโต๊ะนี้ ใคร โอ้โห ปิดแล้วก็ดื้อเนี่ยจะปิด มึงดื้อยังไงมาฆ่าดิไหม
เออ นี่วางเลยวางเลย
มีห้องครัวใช่ไหม
ไปเอาของก่อน
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำไมตรงนี้หกอ่ะ
สวัสดีมินครับ
หึ
เมื่อกี้ตรงนี้หกอ่ะ
หกเหรอ
ลองวางแช่ดูถ้ามันยังหกอยู่แสดงว่าใช่แต่ถ้าไม่แช่แล้วไม่ใช่แสดงว่ามันแบบ
ใช่ ไม่อ่ะไม่
บางทีมัน ลองดูนะบางทีมันทะลุไปนู่นเลยนะ
แค่แวบเดียวเมื่อกี้มันหก
ใช่บางทีมันเดิน
อันนี้ระดับ แสดงว่ามันเดินสวนไป
อายา
อันนี้ระดับปานกลางนะยังไม่โปรนะ
ทีมงานตั้งกล้องครับมุมกล้องต้องดีที่สุดคนดูต้องได้
ครับ ทีมงานโรยเกลือครับ
ครับ
เอาลืมทิ้งหนังสือไว้
ต้องได้อะไรที่แจ่มแมวที่สุดเลยมับ มุมนี้สวย
เปิดยังไง
เอ อ่า
นี่มันมุมช่างภาพ
มันเปิดกล้องยังไงอ่ะ
สวัสดี
ถืออยู่ในมือเหรอถืออยู่ในมือกดคลิกขวาครับ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
มันวางอยู่อ๋อนี่ไง
อยู่ยังไงก็ได้ไม่ให้ตายอ่ะ
อ่ะวาง
อยู่ยังไงครับโอ้ง่ายมาก
เออ
เรื่องแค่นี้
สบาย
เราต้องอยู่แบบ professional แบบเซียนเขาทำกัน
เปิดประตูใช่นี้ใช่ไหมพี่จะเอากล้องนี้ออกโอเค
อืม
ตรงไหนที่ยังไม่ได้ตั้งกล้องมั่ง
เราไปตั้งอุ้ยไม่เปิด
ผีชื่ออะไรนะ
ชื่อเคนเนต
เคนเนตเคน
อีเคเน็ต
เคนเนตไว้
เนตไว้
อีเคเน็ตบางหันตัวไปยื่นผู้ชายบางหันนะ
เคนเนตไว้ Are you here?
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
Here?
ผู้ชายบอกแค่เน็ตโอ้ นี่ตั้ง
เคนเนตเคนเนต เคนเนตนี่เป็นหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนปะ
อันนั้นมันเทลเน็ต
เรื่องอะไรวะเนี่ย
อันนั้นเทนเน็ต
อ๋อเหรอ
อ้าว กูเทลมาจากไหนวะเนี่ย
เทลเน็ตเฉยเลย
เรื่องอะไรวะเนี่ยกูเนี่ย
เคนเนตไว้
มันปิดไฟเฉย
ตกใจ
เคนเนตไว้เคนเนตไว้ Are you here?
เมื่อกี้ไฟกระพริบดูตกใจหมดเลย
Are you here? เคนเนตไว้
ๆโอเค
How old are you?
มันถามอายุครับถาม
How old are you?
ทราบ อายุวันตาเอากล้อง
Hey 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 เคนเนตไว้
How are you? Welcome to Thailand.
Do you like K-pop?
ไปถอยดีกว่า
ถอยละเอาละ
ให้ฟุกอันนี้ก่อนผมขอ
เอาละ
อะ
บัญชาการอยู่ข้างนอกสักพัก
ด่ามันไป
Do you like K-pop?
คุณบักอื้อมาไปแต่บ้านนี้
Show yourself please.
เดี๋ยวต้องเอา
I need take a photo.
motion sensor ไปด้วย
เฮ้ยมีคนมีวิญญาณกำลังเดินเข้าบ้าน
เคนเนตไว้
เดินเข้าบ้าน
ไม่ใช่
Are you here?
อยากไม่ตาย
โอ้
ยังไม่ตาย
เคนเนตออกมาแม่
มาขาวเว้ย
อ้าว นี่ผ่านอันนึงแล้ว
ถึงเวลาแล้วนะเคนเนต
อ้าวมันเหยียบเกลือแล้วป่ะ
เหยียบเกลือแล้วบอก
ใช่
เกลือเกลือไหน
เหลื อจุดธูปกับน้ำสกปรก
น้ำคิซีก
อ้าวเหยียบเกลือเหยียบตรงไหนวะเนี่ย
หรือน้ำคิซีก
เออเกลือกองไหนเนี่ยเคนเนตไว้
เออ ไม่โหดเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ย
Where are you?
ว่าไป
<laughs> อ๋อต้องเสียงแตกๆไหม
เออ นี่ไงนี่ไงมันนี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเค
ไปแล้วไปแล้ว
มันโผล่ห้องไหนอ่ะ
มันโผล่ตรงกลาง
ไหนวะ
ไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นในกล้องเลยเนาะ
โผล่ตรงโต๊ะกินข้าวมันโผล่ตรง
กลางห้องเลยเหรอมันไม่เห็น
ไม่
โต๊ะกินข้าว
โต๊ะข้าวเหรอ
มันโผล่ ใช่แถวโต๊ะกินข้าว
EMF เท่าไหร่
EC เอ้ยสามสามสามเคนเนตไว้ show yourself ฮัลโหล
เอา
เอาเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้หลักฐาน ในที่ว่าผีตัวนี้ได้เหยียบเกลือไปแล้ว
Show your body man
แต่ว่าหลักฐานที่ระบุถึงตัวตนของผีทางผู้กล้าของเรายังไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
Come on man
อืม
ลองเรียกชื่อเคนเนตไว้
เคนเนต
ช้าๆเสียงหน่วง3 วิแล้วก็ลองด่า fuck
เคนเน
you เน้นๆไม่ต้องเร็ว
ไว้
เคนเนตไว้
<laughs>
ฟักอยู่
fuck you
อุ้ย มันทิ้งของ
ถาม อายุมันถามอายุมันให้มันกด
เคนเนตไว้ How old are you
ใช้ Spirit Box ด้วย
อ๋อนี่ไง
ลองถามพี่อยู่ไหม Are you here?
เคนเนตไว้ Are you here? Always Can you help?
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยยังไงมันมาแล้ว แม่งเดินผ่านกล้อง
เดินเข้าไป
กูสิบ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 
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
ไงเดินเข้ามาแล้ว
มันหันมันหัน
เดินมาแล้วฟุกเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
โอ้ย moonwalk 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 โชว์เป็นไงเป็นไง
หาหาหาแล้วเออ
เดินออกมาเดินออกมาเอ้ยเอา
เออ เฮ้ย
มามา
มาดาบ้านดาบ้าน
มาเออก็มาดิวะก็มาดิวะ
ดาบ้านมา เห็นแล้วหลุดกล้องไปแล้วหลุดกล้องไปแล้ว
มันยังล่าอยู่นะพี่ฟุ๊ก
มุมกล้องระดับโปรอ่ะเฮ้ย
เงียบ
มีตรงไหนวะที่คำขาดเหลือวะเรียบลุง
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเข้าไปวางพี่
อ่าฮะ
เดี๋ยวกล้องตัวหนึ่งมาดิ
ยังนะยังนะพี่ฟุ๊ก
ยังไล่อยู่ยังไล่อยู่
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาไปแล้วไปแล้ว
โอเคโอเค้
โอ เคนเนตไว้ เอ้ย
อ่ะจะลง
เรียกผีแล้ววิ่งหนีอะไรวะ
ตะกล้องตะกล้องลุยเลยตะกล้อง
ทีมงานขอแยกเข้าไปเพิ่มเติมมุมกล้องค่ะ
อ่า
ฐานจะคาวนะครับมาแล้วครับมุมกล้องตะกี้มันเดินมานี่
มันไม่เขียนเลยอ่ะมันไม่อ๋อเขียนแล้วเขียนแล้ว
อ๋อเขียนโอเคได้ข้อมูลมาหนึ่ง
ได้ได้ได้โอเค
เราไปดูน้ำสกปรก
อ๋อมันเขียนเหรอ Ghost Writing
ใช่ใช่เขาอยากใช้ไดร์เป่าผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มาแล้ว
ไอ้เจ้าจิบหายแล้วจิบหายแล้วไปไปไป
เรียบร้อย
ไป
ข้างหลังขึ้นมาขึ้นมา
ไป ขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ห้องนี้ห้องนี้
หลบหลบเงีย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 บเขาเลยเงียบนะเงียบเงียบปิดไฟนะปิดไฟปิดไฟปิดประตูปุ๊บ
ห้องนี้
ไปไหนแล้ววะ อุ้ย ไม่เห็น ไม่มี ยังนะยังล่าอยู่ยังล่าอยู่ จังหวะโคตรเป๊ะเข้าไปปุ๊บโดนล่าเลยอะ โอเคไปแล้ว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 
โอ้โห แม่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อะไรวะนี่ก็ตั้งกล้อง
แล้วน้ำอยู่ดูตรงไหนอะน้ำ
เออ
ต้องดูข้างล่างครับมัน
ค่าสมองคุณปัญญาเหลือ4ครับเหลือ3นะฮะ
<laughs>
ไม่แปลกใจเลยทำไมมันมา
เปิดประตูรอเลย
ไอ้กล้องหน้าลุงตัวนั้นเหมือนจะไม่ติดนะข้างไอเนี่ยเออนั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นแหละ
ก็เปิดอยู่ไม่ใช่เหรอก็ดูอยู่ไม่ใช่เหรอตะเกียที่เราดูกันหน้าประตูทางออกอะพี่ต้องสลับดู
น้ำยังไม่สกปรกเหรอ
เคนเนตไว้ What do you want?
ผมว่าผมต้องสลับกล้องมุมหนึ่งอะมันมีมุมที่มันแบบมันมุมซ้ำอะ
เอ้ย What do you want?
ไอ้เหี้ยไอ้ยิบไอ้
What?
มาอีกแล้วอยู่ห้องครัว
มัน ออกปิ๊ก
ใครตายวะเนี่ย เฮ้ยมีคนตายแล้ว โอเคหยุดแล้ว ไม่มีใครตายใช่ไหม
ไม่มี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 ใคร
โอเค
มีคนป่วย
ตาย ไม่มีใครตายไม่มีใครตาย
เอ้ย ทุกคนปกติปกติปกติสุขปกติสุขครับดีไง
ไม่มีใคร
ปัญญา
โอเคโอเค
ตายไม่มีใครตาย
รอรอดรอดคุณปัญญารอรอด
โอ้โหไม่มีเข้าบ้านแล้ว
It's okay It's okay.
ไม่มีสมองแล้วคนหนึ่งเนี่ย
<laughs>
โอ้
เรียบร้อ
ทีมงานครับตอนนี้ได้มี
ย
ทีมงานคนเราคนหนึ่งหมดสติไปฮะผม
หมดสติไม่มีสมองไปแล้ว
เนี่ยทีมงานเราหนึ่งคนไม่มีสมองไปแล้วหนึ่งคนฮะ
ช่วย
อุ้ย
เฮ้ยช่ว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 ย
ทำไมวะหนูเป็นผีแล้วหนูจะกลัวมันทำไมเนี่ย
มามา
แป๊บหนึ่ง
มาเราได้แต่สมุดใช่ปะ
ใช่เราได้แต่สมุด
ต้องหาลายนิ้วมือ
ไม่มี ghost writing เลยเหรอ
ไม่เห็นเลย
เอ้ย ghost orb อะ
กดออฟพี่ ซามเห็นไปไม่
ghost orb
ไม่เห็นไม่มี
มีแต่ ghost writing
ไม่ขึ้นเลย
กำลังหาเช็คลายนิ้วมือก่อนนะเผื่อเจอ
ghost writing น้ำดำ
จริงๆห้องกว้างขนาดนี้คือมันควรที่จะเจอได้แล้วอ่ะไอ้
ทำไมหนูเตะหนูไม่เข้าใจ
หนูต้องอย่าอยู่ใกล้กำแพงนะมันบีบคอทะลุกำแพงไอ้ชิบหายแล้ว
Ghost Orb เนี่ย
ใช่เหรอ
เอ้าเทพลุง
มีใครอยู่กับผมปะมีใครอยู่กับผมปะ
ไม่มี
ไม่มี
กูคนเดียวเหรอ
ใช่
อุ้ยข้างบน มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างหลังมาแล้ว
มันเดินตามลุงอยู่มันเดินตามลุงอยู่ลุงรีบเข้าห้องเร็วรีบเข้าห้องเร็วมันเดินตามแล้วมันขึ้นบันไดไปแล้ว
ลุง ลุง ขึ้นไปแล้ว
ชั้นสองแล้วถึงชั้นสองแล้วนิ่งนิ่งนิ่ง อี
ใช่เหรอ มีคนตายเหรอ
เคนเนตไว้ I'm here Kill me please เคนเนตไว้
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เคนเนตไว้
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
โอเคไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเทพเจ้าห้องขี้
<laughs>
ไอ้บ้าเอ้ยมาไม่พักเลย
ตอนนี้เรามีแค่ Ghost Writing อย่างเดียวใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ไหนบอกว่ามาตอนอยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่ใช่
เออเออเฮ้ยไปดูไป
เฮ้ย
EMF EMF ดัง
ดูไปดูไปดู
EMF
EMF
ไปดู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 
ไปเช็ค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 
ไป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 
สาม
3
ครับไม่สุดว่ะ
ตัวนี้ได้แค่1 writing แต่มันเขียนโหดมากนะตายตายตายเดี๋ยวมันจะฆ่าเดียวเลยตัวนี้
เออ
หาลายนิ้วมือแป๊บนึงนะพี่รีบหาก่อนตอนนี้รีบหาก่อน
โอเค
รีบหาก่อนรีบหาก่อน
fingerprint เรามีอันเดียวใช่ปะ
มี2ครับมี2เฮ้ยไม่เจอลายนิ้วมือแล้วตรงฝาประตูถ่ายรูปเดี๋ยวพวกมีกล้องมาปะ
ประตู
มีกล้องมาปะ
เอามา
มีกล้องมี
เฮ้ย ถ่ายหน่อย
โอเคเรียบร้อย
โอเค กูทิ้งเลยอันนี้
อ่าฮะ
เฮ้ยอีแบบอีแบบโอ้โห4ชิบหายเอ้ยนึกว่า5 F4 F4
อื
F4
ม
F4 F4 มันเดิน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 
เออ Spirit เออ Spirit Box มันตอบนะ
ตอบเหรอ
เออลืมบอกว่ะ
อ้าวโถ
ฮะ
งั้น
เอางั้นครบแล้วดิ
ก็มีอะไรนะ
Spirit Box มันตอบเหรอ
Heading
ใช่มันตอบ
Spirit Box แล้วก็
มันตอบผมคำเดียว
ลายนิ้วมือก็สปิริตไง
เออถ้า เออเออถ้าตอบก็โอเคอ่ะก็ได้แล้วเหลืออะไรอ่ะ
ได้สปิริต ไป ครบแล้ว
ครบแล้วนี่
เหลือน้ำขี้สีกอ่ะน้ำขี้สีกอ่ะ
รอยนิ้วมือ
อ๋อมาถึง
เฟสน้ำขี้สี่
อ๋อภารกิจใช่ไหมขออนุญาต กลับก่อนนะเอ้าน้องปังมาหายไปไหนอะ
เออฟังไปไหน
เออ
ปังปุริเย่นี่ไงอยู่ในกล้องเนี่ยตายคาที่อยู่เนี่ย
อ๋อ
<laughs>
เหลือน้ำคิดซีกน้ำคิดซีก
เดี๋ยวขอเดินไปดูน้ำขี้สีก่อนผม
โอ้โหพวก
Dirty Water
ค่าสมองเยอะอยู่
กูไม่แปลกใจเลยเพื่อนมันกูโดนเนี่ยสมองก็เหลือ4เนี่ยโอ้โห
มัน
อย่านะอย่าเข้ามานะ
เอ้าฟังฟังไม่มีสมอง
อย่าเข้ามานะ
ฟังไม่สมอง
ไม่ดำไม่ดำ
เอ
อาจจะไม่ได้ละมั้งเนี่ย
โอเคไม่ได้ก็ไม่เอาน้ำขี้สิกมันรู้สึกว่ามันจะยากอยู่
มันไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
อยากยากอันนี้ยากจริง
ผมขโมยเบียร์มันกลับบ้านกระป๋องนึง
ผมอยากได้แก้วอ่ะแก้วมาสักอันดิ
เดี๋ยวผม แก้วแก้วแก้วได้
อยากได้แก้วแก้วมากลับด้วยอยากได้อยากไปชงกาแฟกิน
เอา
ก็ขโมยของมันมา
มีแก้ว ได้
นี่อะไร นี่
เฮ้ยเอาเฮ้ยสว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 ย
พร้อมพร้อมเลยพร้อมเลยเอ อนั่นละ
นี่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 
วางแก้ว ไหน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 ใส่เฮ้ยลิ้นเนี่ยลิ้นไอ้ยังนี่
นี่นี่นี่ นี่นี่ขโมยมาขโมยมา
เดี๋ยวเปิดปาร์ตี้ตั้งปาร์ตี้ก่อนปาร์ตี้ตั้งโต๊ะแก้วกิ๊
ไหนอะไหนเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ
ตั้ง
เป็นทีมงานที่แบบลบหลู่แบบสุดๆอ่ะ
ดิตั้งแก้วก่อน
กำลังไปกำลังไปถาก้อนถาก้อน
ขโมยของเขาไป
เฮ้ย
ตั้ง
ด้วย
ตำจอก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 คน
ที่เดี๋ยว ตำจอกตำจอก
ละ
อ่า
ป๋องคนละป๋องคนละขวด
ตาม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 
เอา
เหล้าขาวปะนี่
ใส่หาอันกับแก้มไหม
โอ้ย
ใส่เสียนกับเขานี่จานจาน
โอ้
เอาลาบมาแกะเอาลาบมาแกะ
เอาเหล้ามาแก้วคุ้งเหล้ามาแก้วคุ้งก่อน
นี่นี่นี่พร้อมพร้อมพร้อม
เอาถือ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 
อ่าถือ
ถือถือถือเดี๋ยวถือเดี๋ยวถือเดี๋ยวถือถือถือเอา
อ่า
อ้าวอ้าว
ชนชน
โดนโดนโดนเออ
เอาตามตามตาม
เตาเตาเตาจวดจวดโอ้จวด
จวดจวดเออ
เอ้ยปักทูบให้ดูด้วย
ปักธูปอ่ะปักธูปเดี๋ยวปักธูปได้
เอาไปว่าจุด จะให้น้องปัง
ปักธูป
เอาปองนี้น้องปังเอาปองนี้น้องปังเอาปองคน
เออจุด จุดธูปให้เขาหน่อยจุดธูปให้เขาหน่อย
ถือเขาโทษหน่อยโทษ
เดี๋ยวลองดูให้
อัญเชิญดวงวิญญาณเขามา
ลองฟังพร้อมนะ
นะวาง
เตรียมแล้ว
จุดแล้ว
เตรียมแล้ว
เออ เอาชนอีกรอบนึงชน
จุด
มารับมารับมารับ
รับเด้อรับเด้อยก
ยก กลับบ้านกันมีประตูมีประตู ไร้สาระจริงๆเลย
เดี๋ยวผมเข้าไปบ้านหน้าแล้วกูเล็งเลยกูจะเอาอะไรถ้ากูรู้เลยกูจะเอาคนกลับให้หมดเลย โอเคขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแม่กำลังสนุกกันเลยเดี๋ยวไปต่อกันในแมตช์หน้านะครับใน part หน้านะใครอยากมีเกมที่ต่อเร็วๆยังไงคอมเมนต์บอกด้านใต้ได้เลยนะครับวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีครับ